พอดี วันนั้นก็ไม่รู้นึกยังไง ก็เลยชวนก้า ชวนรองหนุ่ม แล้วก็ติดต่อผู้ใหญ่บ้าน พอดีมีโยมที่เขาไปเป็นหมอถามชื่อเขาบอกว่าโยมอยู่บ้านไหนเขาบอกว่าอยู่บ้านเสี้ยว เอ๊ะบ้านเสี้ยวนี่มีอุบงไหม พระธาตุอุบงใช่ไหม เขาบอกว่าพระธาตุอุบงอยู่บนเขา แต่มาขอเบอร์ผู้ใหญ่บ้านหน่อยเขาก็ให้เบอร์ผู้ใหญ่บ้านมา ให้เบอร์ผู้ใหญ่บ้านคนแรกเป็นผู้ชาย โทรมาหาเขาบอกไม่ใช่ครับเอ้า ทีนี้เขาก็ให้เบอร์มาอีกเป็นเบอร์ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิง ผู้ใหญ่มาลีก็เลยให้เบอร์พระธาตุอุโมงค์อยู่บ้านลุ่มข้างมาเอาแล้วมันลุ่มมีผู้ใหญ่บ้านไหมบอกมี มาก็มาดูที่อุโมงค์นี่แหละก่อนแล้วก็เดินขึ้นมาดูเนี่ย พอดีก็เลยมาดูก้อนอิฐแล้วอยู่มียางบงมี อะไรหลายอย่างประกอบอ๋อก็เลย พระธาตุอุโมงค์ อ่า อันนี้ยางบง ต้นบงแถวนี้ก็มีแต่ก็เหมือนกันยางบงนี้ก็เหนียวยางบงเนี่ยเขาจะไปต้มเคี่ยว ใส่อ่าทราย ใส่เปลือกของสำคัญเอาไว้ คนโบราณเนี่ยเขาเก็บของเอาสุด อยู่ข้างบนนี่ก็จะเป็นของทั่วไป เป็นของทั่วถ้าเรามาทำอะไรครอบไว้เนี่ยผุเร็ว แต่ถ้าคงสภาพไว้อย่างนี้เป็นพันปีอยู่ได้ โยมขึ้นมาข้างบนเด้อ เนี่ยนัดไว้ นะ อ่า ไปรับที่ไหนข้างล่างหรือวัด อ๋อ เดี๋ยวเราจะได้ กราบพระสมาทานศีลแล้วก็ อ่า เสร็จงานเนี่ยแล้วก็พากันไปตรวจเบาหวานเด้อโยมเด้อ ลงทาน ที่มาวันแรก ก็มานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้แหละกับผู้ใหญ่ ก็มีรองหนุ่มรองหนุ่มเหนื่อยนั่งคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง ก็ถามว่า ตั้งแต่ไม่ได้ทำนานแล้ว เดี๋ยวพาทำบุญ รอพระคุณเจ้าขึ้นมาอีกสามลูก ข้าวกับปลาอย่าเพิ่งตักนะโยม เดี๋ยว รสชาติมันระเหย ใจเย็นๆใจเย็นๆ ปีนี้นี่ ปีนี้คงจะไม่ขึ้นหรอกครับ ตอนนี้สิบโมงแล้ว <laughs> คนไทยคนไทย เนี่ยเข้าใจคนไทยปีหน้า ใครที่ได้มาปีนี้ปีหน้าจะต้องมาเหมือนเดิมนะ
At โคกอุ่มบง
ต้องมาทุกปีนะทีนี้
มาปาร์ค Hello where are you?
บ้านแก่แต่ขอให้รวยขึ้น ทางก็รวยมาก เอารวยน้อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ส่วนกุศลเราก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น อนุสัยเขาเรียกว่าเป็นพื้นฐาน ของการสร้างบารมี กล่าวคำบูชาแล้วก็กล่าวคำถวายก่อนค่อยยกขึ้นมา เออ
จะรูเปสิริสิขรตเตจันตาลิเก วิหาเน อีเประเตจะคาเมตนุวนาคหะเนเกหะวะตุมิเกเต อุมมาจยันตุเทวาชลาตาลวิสเมยกคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจนังสาธโวเมสุนัน โต ธัมมัสสวนะกโลอายัมปะทันตา ธัมมัสสวนะกโลอายัมปะทันตา ธัมมัสสวนะกโล อายัมปะทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โตปัม สุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตัง ปิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังรัมมาจาริสุปทาน กายกามังวาจากามังปทาตินัง มโนกามังปณิ เต นาปทาทินานิก นาลพันตาเท ปาทาทิเน ทำไว้เจ้าล่ะ ยังต้องเหลือ
นับผมไปยัย
วันนี้เรา มีจาว่ามันไปแค่นี้เนี่ยเนี่ย อันนี้จาวัตตังอันนี้ก็ได้เนี่ยคนก็ปัดได้อยู่อันคำตั้ง เนี่ยยังอุปงกับอุปงนั้นคนละคำ
แม่มัง มังเร็ว อ่ะ
คำนี้ก็คำนี้คนละอันนั่น
เก็บไปกันก็เดินไป
เจ้าของมางงมั้ยเนี่ยเนี่ยไปห้ามเราอาจารย์เนี่ยแท้มันคนละคำ
จริงดอกไม้เราต้องถือไปก่อนเราเวียนเสร็จแล้วค่อยวางดอกไม้
ภาษาลาว
เหมือนกับเราบูชา เหมือนกับเราเวียนเทียนเนี่ยเราต้องถือดอกไม้เวียนเทียนเนี่ย
ไม่ใช่นั่นหน่อยหัวหัวหัว
โอ้หน้าแดงหมดเลยว่ะวางก่อน
อันเราแล้วอ่านเป็นภาษาไทยเขาไปสวดสวดนี่นะ บอกเคยถ้าตามมาคิดว่าเคยเคยอ่านตาเคยบดีล่ะ อ่านเบิดเหนียว แต่นี่เป็นวักเป็นวักไว้ล่ะภาษาเราตาเขาพอดีมันอ่านโอ้ยซ้ำกันสิโอ้ยเอา ป่านนั้นลูกตีใบนี่ก็
ถ้าเสร็จแล้วก็
มันเนี่ยเขาเคยเฮ็ดมันเนี่ยอยู่เขามาอ่านมัน
เอาที่นั่งพักกันสักแป๊บหนึ่ง
ผมบอกเขาถึงเขาตาอ่าน
เวียนสามรอบ จะถูกต้อง
มันนี่ มันนี่คือมาอ่านเบิ่งเอ้ยเนี่ยมันเนี่ยคำนี้เป็นอ่านผ่านนี่โตหรือเป็นโหนโต เออเขาก็อ่านเป็นโหนโตเนี่ยก็จะไปห้ามเราเนี่ยเขาอ่านไม่ได้อาจารย์ผมอ่านอยากอ่านคิดว่ามันเป็นโหนโตโหนะโตหรือโหนโตวะแกว่าโหนโต เออนั่นแน่เออ ของคุณนะมั้งเนี่ย
สามรอบ ต้องวนสามรอบ ถึงจะถูกต้องสามรอบ
อ่าน
สามรอบแล้วคุณ ยังที่จะทำ ที่จะมาวัด
มากันบอกเจ้าส่งเคยอ่านมั้ยเนี่ย เออหมายเคยอ่านเคยก็บอกว่าเคยอ่านที่อ่านที่ว่า เออนี่นั่นเนี่ยแขเออเนี่ยความหมายมันเนี่ยแน่นแขนฟ้าเถินยังมันคือว่าเจ้าฟ้าเจ้าเมืองบ่ เออน่ะแล้วมันเทวดาอันนี้มันเนี่ยคำเนี่ยเออ จ๋าเทพยดา ยอยักษ์ เอาแล้วจ้าเราไม่ได้เทพยดาเทพดานี่วะ ของเทพยดาเนี่ย จึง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 เต้า
โยม เอา เดี๋ยว โยมนุช เดี๋ยวไปเอาผ้า อ้อมอ้อมพระธาตุ อ้อมทางไหนก็อ้อมไป เออ